สนับสนุนโดย โครงการออมสิน สร้างงานสร้างอาชีพ
สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง 7 HD นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริง รายการที่จะพูดถึงวิธีการที่ใช้ได้จริง ในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับ วันนี้เป็นปัญหาคนรวยครับ
เอาเหรอ
ก็เขาอาจจะฟังเรามาตลอด
โอ้
ตอน
เอาไปบริหารจัดการเงินให้เข้าที่เข้าทาง
ออมเงินก็แล้ว
นี่
นี่เงินเก็บมีแล้วนะ
ครับผม
หุ้ยเหลือเอาไปลงทุนดีกว่า ลงทุนก็แล้ว
นั่น
แต่เงินยังเหลือ
<laughs>
ขอยืมได้ไหมครับ <laughs>
อันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันเป็นปัญหาเหมือนกัน
เอาไปทำอะไรดี
เป็นปัญหาเหมือนกันเขาบอกโลกนี้มีคนที่มีปัญหาการเงินอยู่2แบบ
ครับ
แบบแรกคือเงินไม่พอใช้
อืม
แบบ2คือเงินเหลือเยอะเอาไปทำอะไรดีนะครับแต่ถ้าที่ดู ส่วนใหญ่อยู่แบบแรก <laughs> นะก็สำหรับคนที่แบ่งเงินเก็บเงินออมได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีเงินเหลือเนี่ยอยากจะชวนคิดอันดับแรกก่อนเอ๊ะที่เราแบ่งไปออมไปลงทุนเนี่ยมันโอเคแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าคนเราหาเงินได้สัก100บาทเนี่ยเอาแบบเพลนๆนะทั่วๆไปก็คือว่าควรจะมีเงินจัดสรรจาก100บาทที่เราหาได้เนี่ยไปออมไปลงทุนในช่องทางต่างๆเนี่ยสักประมาณ10บาท
ครับ ครับ
100สัก10บาทนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะรวยอยากจะมั่นคงให้เร็วๆเนี่ยนะครับตัวเลขที่พี่เห็นมาก็คือประมาณสัก20บาท
อืม
นะเพราะฉะนั้นเจ้าของคำถามเนี่ยต้องถามก่อนว่าที่เราบอกว่า ตัดออมตัดลงทุนแล้วยังเหลืออีกเนี่ยไอ้ที่ตัดออมตัดลงทุนไปเนี่ยกี่บาทจาก 100บาท
กี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าบอกว่าตอนนี้ก็ตัด10อยู่แล้วครับตอนนี้ก็ตัด20อยู่แล้วอันนี้ถือว่าโอเคแต่บอกอ้าวตัดไป5เองครับอย่างนี้ต้องตัดเพิ่มเพราะฉะนั้นไอ้เงินที่เหลือเมื่อกี้
อ๋อยังออมเพิ่มได้อีก
ต้องออมเพิ่มเข้าไปอีก
โอเค
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นอัตราส่วนที่พอที่จะทำให้ชีวิตมันเคลื่อนไปได้
ครับ
นะครับแล้วว่ามีการสะสมเพื่ออนาคตอย่างเหมาะสมนะครับอันที่2ต้องถามก่อนว่าแล้วไอ้ที่ออมเนี่ยมีการจัดสรรมันดีหรือยัง
ครับ อืม
นะครับสำหรับคนทั่วไปพื้นฐานเนี่ยนะครับเราจะต้องเขาเรียกว่ามีตะกร้าเงินเนี่ยเอาไว้สะสมหรือออมเนี่ยเขาเรียกแบบ2บวก1นะ2บวก1คืออะไรบ้าง2คือจำเป็นจริงๆแล้ว1ก็คือแล้วแต่บุคคลใน2เนี่ยอันดับแรกก่อนก็คือเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
อืม
นะครับไอ้ที่เราออมเราเติมเนี่ยเรากันไว้สำหรับออมเผื่อฉุกเฉินหรือเปล่า
ครับ
หรือบอกว่าอ๋อกันครับออมครับแล้วก็ลงสินทรัพย์ดิจิตอลหมดเลยนะครับอันนี้มัน
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าการเหลือออมของเราเนี่ยมันต้องเติมในสัดส่วนให้มันถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็เติมในเครื่องมือที่ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องมีส่วนหนึ่งไปลงในตะกร้าที่เป็นเงินสำรองถ้าบอกว่าอุ้ยเงินสำรองผมมีครบ6เดือนแล้วอย่างนี้ก็อาจจะผลักไปตะกร้าที่2เยอะหน่อยก็คือตะกร้าสะสมความมั่งคั่ง
ครับ ครับผม
หรือถ้าเป็นภาษาแต่ก่อนเขาจะเรียกว่าเงินเกษียณ
อืม
นะครับก็อาจจะลงในสินทรัพย์เสี่ยงได้นะครับหรือปรับตามความรู้ความเข้าใจของเราได้นะครับนี่คือ2อันที่จำเป็นพื้นฐานทุกคนต้องมีส่วนบวกหนึ่ง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าการออมเพื่อเป้าหมายระยะสั้น
ครับ
บางคนอาจอยากเก็บเงินเพื่อเรียนต่อ
อ๋อ
บางคนอาจจะเก็บเงินไว้ดาวน์รถ
แต่งงาน
แต่งงานนะครับอาจจะอะไรเดียซื้อของก้อนใหญ่ให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไอ้บวกหนึ่งอันเนี้ยแล้วแต่คน
ชิ้นใหญ่ แล้วยังไงต่อดีครับสมมุติว่าโอเคทุกอย่างเลย 10% เป็น 20% แล้วยังเหลืออีกอ่ะโอ้โหเป็นปัญหาที่
โอ้ แนะนำกินเถอะ
<laughs> กินเลยเหรอฮะ
กินเถอะเพราะว่าแหมต้องบอกอย่าง
ผมออมไปถึง50ได้ไหม
ได้คือมันไม่มีอะไรผิดเลยโดยโจทย์แล้วเนี่ยเราได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ดังนั้นถ้ามันเหลืออีกเฮ้ยกินอร่อยบ้างก็ดีนะ
อืม
หรือบางส่วนบางคนอาจจะมองเผื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เรื่องโชคร้ายที่อาจจะวิ่งเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะการสัดส่วนตรงนี้ไปเพื่อการซื้อประกันอะไรต่างๆ
อ๋อ ครับ ซื้อประกันก็แล้ว ยังเหลืออีกครับโค้ช
ครับผม
ทำยังไงดี
ปล่อยกู้ให้เราสองคนฮะ
<laughs> เอางี้อย่างนี้ผมคิดว่ามันอาจจะมีบางคนที่ลงทุนหลากหลายรูปแบบ
ครับ
ออมแล้วลงทุนแล้วแต่ก็ยังมีอยู่แล้วก็ไม่อยากใช้อ่ะถามอย่างนี้มันมีอะไรที่เป็น option อื่นอีกไหมทางเลือกที่โค้ชพอเห็นว่า ก็ดีเหมือนกันนะถ้าทำอย่างนั้น
เป็นไปได้เหมือนกันก็คือบางคนก็อาจจะใช้บางส่วนกันไว้เพื่อความต้องการใช้ในอนาคตยกตัวอย่างเช่นเกิดมีความคิดอยากจะทำธุรกิจอะไรต่างๆก็เป็นเงินสะสมเพราะเมื่อกี้2+1ที่เราพูดไปนี่คือเงินสำรอง
อ๋อ ครับ
ถ้าจะมีธุรกิจก็เอาอันนี้ไปใช้ไม่ได้เงินเกษียณก็ไม่ควรเอามาใช้ทำถูกไหมอีกอันนึงก็คือเงินเก็บนู่นนี่นั่นเรียนต่ออะไรต่างๆก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแหล่งพักเงินไว้เพราะอาจจะมีโอกาสต่างๆที่วิ่งเข้ามาแล้วเราจะต้องตัดสินใจก็ได้
ครับ ครับ อืม
นะครับอีกอันนึงอีกมุมนึงซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเหมือนกันก็คือพี่เชื่อในคำคำหนึ่งเขาบอกว่าคนเรารวยไม่ได้ถ้าให้ไม่เป็น
อื้อฮือคม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปเติมเต็มจิตวิญญาณของเราโดยการแบ่งปันให้ผู้อื่นเขาบ้าง
ให้กับพิธีกรของเราสองคนอย่างนี้
ครับ โดยไม่คิดดอกเบี้ย
<laughs>
เราอาจจะไปบริจาคนะครับในองค์กรการกุศลที่เราคิดว่าเรารู้สึกเราสบายใจอยากจะฝากเงินให้เขาไปดูแล
ครับ ครับ
เรียกว่าทำในกิจกรรมทางสังคมอะไรต่างๆเงินก้อนนี้ถ้ามันเหลือจริงๆนี่เรียกว่าไม่ได้มีข้อจำกัด
ครับ
หรือไม่ได้มีเกณฑ์ในการบริหารจัดการและมันอยู่ที่แต่ละคนจริงๆพยายามใช้ให้มันเกิดความสุขบ้างแล้วกันเพราะว่าในมุมนึงนะเราทำงานหาเงินมาเบสิกพื้นฐานการกินใช้ส่วนตัวเราต้องมีแหละการเก็บออมเผื่อเหลือเผื่อขาดเพื่ออนาคตต้องมีแต่ว่าระหว่างการเดินทางจากจุดเริ่มต้นทำงานไปจนถึงวันที่เราอยากจะพักผ่อนนะไปจนถึงจุดที่เราอยากจะมั่งคั่งเนี่ยไม่เหมือนการเดินทางไกลนะ
ครับ
งั้นการเติมอะไรให้ชีวิตเรามีความสุขชุ่มชื่นหัวใจบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีรวมไปถึงการบริจาคก็เป็นเรื่องที่ทำได้
โอ้วันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจครับ วันนี้ผมมีข่าวดีให้กับพี่ๆน้องๆแท็กซี่ 3 ล้อรวมถึงวินมอเตอร์ไซค์นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดมีผลกระทบกับเศรษฐกิจถูกต้องไหมครับค่าใช้จ่ายต้นทุนทุกอย่างมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นครม.เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือพี่ๆน้องๆกลุ่มนี้นะครับก็เลยมีการประกาศลดภาษีประจำปีลดลงนะฮะ 90% เลยนะครับจ่ายแค่ 10% เท่านั้นฮะจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปีนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนปี 66 นะครับ คราวนี้จะมีคนที่อยู่ในทะเบียนนะฮะ แท็กซี่ 3 ล้อวินมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ย 270,000 คนนะครับสำหรับแท็กซี่ที่มีน้ำหนักรถนะฮะไม่เกิน 1,300 กิโลกรัมนะครับปกติเสียภาษีอยู่ที่ 685 บาทนะครับแต่ภาษีที่ลดแล้วแบบใหม่นี่นะฮะปีหนึ่งเต็มๆเนี่ยจะเสียอยู่แค่ 68 บาท 50 สตางค์ครับสำหรับแท็กซี่ที่มีน้ำหนักรถ 2,000 กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยนะครับเสียภาษีอยู่ที่อัตรา 1,000 กับไป60 บาท แต่ลดลง 90% เสียจริงๆสำหรับปีหนึ่งอยู่ที่ 100 กับไป6บาทครับรถยนต์รับจ้าง 3 ล้อนะครับหรือว่ารถ 3 ล้อนี่นะฮะน้ำหนัก 500 กิโลกรัมเนี่ยเสียภาษีจากเดิมอยู่ที่ 185 บาท แต่ว่าลดลง 90% จะเสียอยู่ที่ 18 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองครับสำหรับวินมอเตอร์ไซค์นะฮะรถจักรยานยนต์สาธารณะเสียภาษีจากเดิม 100 บาทต่อปีนะครับจะเหลืออยู่แค่ 10 บาทต่อปีเท่านั้นเองครับนี่ก็เป็นตัวเลขภาษีนะครับที่ลดลงมาแล้วถึงแม้อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่มากนักนะฮะต่อปีแต่อย่างน้อยมันก็ช่วยได้เลยนะครับในสถานการณ์แบบนี้ครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7 HD สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ